เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูบริเวณเวทีโดยรอบถนน ข้าวเหนียวนะครับหรือว่าถนนศรีจันทร์ของเรานั่นเองโอ้โหเวทีเอสใหญ่มากต้องบอกเลยว่า อลังการนะครับ พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มโอ้โห มีเป็นซุ้มเป็นซุ้มเยอะมากๆนะครับ ตลอดทั้งสายเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือตลอดทั้งสายเลยนะ นี่ สมัยก่อนพวกผมจะมาเล่นตรงนี้สมัยก่อนแถวนี้จะเป็นปั๊มนะครับ จะมาเล่นบริเวณนี้หน้าธนาคารนะครับ เมื่อก่อนตอนเป็นวัยรุ่นนะ เนี่ยทีนี้คนแถวนี้จะเล่นกันทั้งสายเลยนะครับ ไป นี่ นี่ก็เป็นซุ้มของสปอนเซอร์นะครับ เยอะมากๆโรงเรียนหัวเขียวนี่ก็มีซุ้มอีกนะครับ เวทีไม่ต้องห่วงครับมาถนนนี้นะครับโอ้โห ของกินก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับนี่เลยมาเพื่อน นี่ก็อีกหนึ่งซุ้มของหน้าธนาคารกรุงเทพนะครับ นี่เลย อลังการมากๆผมบอกเลย แล้วก็จะอยู่หน้าเจริญธานี นะครับเพื่อนๆ นี่คือมีแต่เวทีทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ ยิ่งใหญ่ผมบอกทั้งเวทีเล็กเวทีใหญ่เยอะมากๆ นะ เยอะครับทั้งถนนนะครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยยาวยาวเลยนะตรงนี้แบบ ดูกันยาวไปเลยมานะ ก็จากตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่จากนี้เส้นนี้ไปจนถึงนู่นเลยเพื่อน สุดยอดประตูเมืองเลยครับ นู่นเลยครับผม ยาวเหยียดเลยเส้นนี้ ไป ครับ เดี๋ยวพามาดูถนนเส้นนี้เองก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ หน่วยงานเทศกิจนะครับ ทุกหน่วยเหล่านะครับ ที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับ เส้นนี้ก็ทั้งเส้นนะครับเพื่อนๆเส้นนี้ก็ยาวทั้งเส้นไปจนถึงหน้านู่นเลยนะครับ ผมพาไปดูเส้นนี้ต่อนะ เส้นนี้ก็คือจะเป็นแบบ ฝั่งสถานบันเทิงแล้วนะครับ มา นี่ก็จะมีแถวนี้ก็จะเป็นแบบ จุด สถานบันเทิงนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับเพื่อนๆหนูดูมีถังน้ำดู แถวนี้ก็มีหมดครับเพื่อนๆ มา ชาวขอนแก่นจะพลาดไม่ได้นะครับ นี่เลยนะครับสุขสันต์ ตรงนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการน่าเที่ยวมากๆนะครับ ยาวเหยียดเลยนะครับ เส้นนี้ อลังการมากๆ ก็สุดนู้นเลยครับ สุดถนนนะครับ เห็นเต็นท์ร้านค้ามากมายครับผม